ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ CRV Gen 4 คันนี้นะครับในการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับ นะฮะ กดจอนะครับ เป็นแอปพลิเคชันได้ปกตินะเชื่อม WiFi Youtube นะครับเล่น YouTube เล่น GoogleMap นะครับใช้งานได้นะครับ ใช้งาน control พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ
น่าจะที่เปิดแล้ววะ
ใช้งาน YouTube ได้นะครับโอเคครับลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะครับอยากติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling. We're all searching for that open.
ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับตอนนี้ลูกค้านำรถ Honda CRV ครับมาดำเนินการติดตั้งเรื่องของจอ Android นะครับ ก็กำลังไปที่จอเก่านิดนึงนะครับ จอเดิมของลูกค้านะครับ โอเคนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอย กล้องก็จะไม่ค่อยมีความชัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดำเนินการได้เลยนะครับ